อืม
จ้า
อยู่โกดังไหน
เนี่ยเต็มเลย ไปตาพระยาตาพระยา
ทำไป
ตาพระยา
โอ้ยแค่เห็นโกดังนั้นหนูก็รู้แล้ว แหล่งทำเงินทำทอง
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละ
อือหือ
มากับไปชนเนี่ย ไปชนนะกลางปลูกอยู่
แล้วแล้วไปไปไม่ยอมไอไม่บอกกันด้วยนะ พี่หนึ่งเข้าไปดูในห้องเก่าหนูหน่อยสิว่าตู้ ตู้เสื้อผ้าหนูอยู่ไหม ที่นอนหนูอยู่หรือเปล่า
ไม่มีอะไรสักอย่างเลยโล้นเลยประตูก็หายโดนขโมย
หึ
<laughs> ไอ้
เดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องอะไรหรอก <coughs> สิงล้างจานน่ะยังหายเลยอ่ะเอ้ามันงัดไปหมดเลย
โกดังเป็นสิบล้าน
นั่นแหละ
ไม่เหลือเลยใช่ไหม
สิงล้างจาน จ้าสิงล้างจานงัด เอ่อสายไฟดึงออกหมดเลย
ช่างมันแม่หนูรวย
<laughs>
ทำโกดังเป็นสิบล้าน
โล่งเลยอ่ะขนาด ไอ้ไอ้ไอ้ห้องครัวหน้าต่างห้องครัวมันยกไปทั้งแผงเลยอ่ะ
ไม่ หึ หน้าต่าง
หน้ากากหน้าต่างห้องครัวมันยกไปทั้งแผงเลย
หน้าต่างห้องครัวห้องครัวห้องครัวล่างใช่ไหม
ใช่นั่นแหละมันมันยกไปหมดเลยอ่ะยกไปทั้งแผงเลยอ่ะคิดดูอ่ะ
มันต้องเป็นคนที่เคยเข้าโกดังแหละมันถึงจะรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนแล้วออกตรงไหนได้
ใช่ใช่
แล้วต้องเป็นคนที่รู้ว่ากล้องวงจรปิดที่บ้านที่ที่โกดังเราใช้ไม่ได้มันถึงได้กล้าเข้า เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่น
นั่นแหละนั่นแหละ
เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นอ่ะมันเข้าโกดังเราอ่ะมันจะมีกล้องอยู่ข้างหน้าสองข้างหลังหนึ่งเป็นสามด้านข้างเป็นสี่
ใช่ใช่ใช่
ถ้าถ้าถ้าเป็นคนนอกมันจะรู้ว่าคนนอกมันจะไม่รู้ว่ากล้องเสีย แต่ถ้าเป็นคนในอ่ะ
นั่นแหละ
มันรู้
งัดไปหมดเลยอ่ะโอ้โห
อื้อหือ งัดเอาอะไรก็ช่างมันเถอะแต่ที่นอนหนูตู้เสื้อผ้าหนูหายไปไหน
เออไปหมดเลยเหลือแต่ห้องโล่งๆห้องก็เปล่าเลยไม่มีอะไรเลย ห้องเปล่าเลยอ่ะ
อืม
หายเกลี้ยง
ตู้เย็นก็ไม่อยู่ใช่ไหม
หมดห้องเปล่าเลยโล่งๆดีมันไม่เอาประตูข้างหน้าอีก
อืม งั้นให้ประชนอยู่เฝ้าโกดังนั่นแหละพี่หนึ่งไม่ให้ประชนกลับ
จ้า
ไม่เออพี่หนึ่ง บอกประชนว่าไปยกองค์ออกประชนว่าไปยกองค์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 อะไรนะองค์ใหญ่ข้างข้างห้องน้ำอ่ะ
จ้า
มันมีจงอางอยู่ตัวหนึ่งประชนให้ประชนไปจับมาเล่นหน่อยสิ
จ้า
จงอางมีตัวหนึ่งเอ้ยตัวละสองตัวไม่รู้อ่ะ
<laughs>
ให้ประชนไปจับมาเล่นหน่อย อู้
โอเคโอเคเดี๋ยวทีนี้ก่อนเด้อฝนตกแล้วฝนตกหนีฝนก่อน
โอเค หืม อ๋อพี่หนึ่งพี่หนึ่ง
จ้า หนีฝนก่อนฝนตกฝนตกจ้า
ไอ แม่พี่หนึ่งถ้ากลับมาบ้านเรามันมีไอ เขาเรียกว่าตะขอขายอ่ะซื้อมาด้วยเด้อ
ตะเคาะคืออะไรตะเคาะ
อ๋อ ไอ้ปันโดอ่ะใช่ไหมโปรโปรโปรนั่นแหละ ไอ้ที่เปรี้ยวๆอ่ะ
เออ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ไอ้เปลือก โอเค
เออถ้าเจอถ้าเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวดูให้นะโอเคจ้ะจ้ะฝนตกแล้วหนีฝนก่อน
อืม อ่ะแค่นี้แหละ